มาร่วมส่งความสุขท้ายปีกับโปรโมชั่นดีๆจาก Amado กันนะครับ วันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพอสิ้นปีทำอะไรกันนะเริ่ม plan แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะไปเจอญาติบ้าง เจอเพื่อนๆบ้าง ไม่พ้นเรื่องของการกินครับ มันก็มีทั้งปิ้งย่าง ชาบู บุฟเฟ่น้ำอัดลมนะฮะพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันเอาไม่ออกครับพอเอาไม่ออกมันก็แน่น มันก็อึดอัดตัวทำอะไรก็รู้สึกไม่สบายครับ วันนี้ครับผมจะมาช่วยทุกคนนั้นรู้สึกโล่งและก็มีความสุขกันนะครับผมกับนี่เลยฮะนี่คือ Amado PB Fiber นะฮะเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำนะซึ่งในนี้นะครับจะมีสารสกัดที่ชื่อว่า FOS นะครับเขาจะเข้าไปเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร และก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายกากใยได้ เลยทำให้ของเสียที่มันกินเข้าไปแล้วเอาไม่ออกเนี่ยมันถูกขับออกมาครับทำให้คุณนั้นรู้สึกโล่งและก็เข้าห้องน้ำอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับและวิธีการทานก็ง่ายมากนะเปิดมาในกล่องปั๊บคุณจะเจอกับซองแบบนี้นะคุณก็แค่ฉีกซองปุ๊บแล้วก็ชงลงไปในน้ำเปล่าเนี่ยแหละครับผมมันจะกลายเป็นน้ำเบอร์รี่สีม่วงๆแบบนี้นะกลิ่นเขาจะหอมมากรสชาติจะหวานอมเปรี้ยวนะครับผมกินง่ายอร่อยครับแต่ย้ำตรงนี้ว่าเป็นความหวานที่ไม่มีน้ำตาลครับทานได้แบบสบายใจแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงไปดูครับมันเกิดกับตัวผมเองนะไปดูภาพผมก่อนหน้านี้สักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะคือกินอะไรมันก็มีความสุขแหล้วครับปิ้งย่างชาบูบุฟเฟ่เหมือนทุกคนเนี่ยแหละครับจนวันหนึ่งรู้สึกตัวว่าโอ้โหมันแน่นเหลือเกินมันอึดอัดเหลือเกินใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวยนะและงานละครก็หายไปเลยครับช่วงนั้นครับจนผมได้มาทาน Amado Pre B Fiber นะครับควบคู่กับการทานอาหารที่หลากหลายครบ5หมู่ครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะฮะแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วไปดูภาพปัจจุบันของผมในวัย 41 ปีครับนี่กลับมาใส่เสื้อผ้าสวยอีกครั้งหนึ่งความมั่นใจก็กลับมาพอเรามีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยโอ้โหงานละครก็ติดต่อกลับเข้ามาอีกเพียบเลยฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอยากให้ทุกคนเนี่ยอยากกินอะไรต้องได้กินแต่กินเข้าไปแล้วมันต้องเอาออกให้หมดครับกับ Amado Pre B Fiber นะปกติแล้ว1กล่องเนี่ยมี5ซองนะฮะเป็นสูตรเข้มข้นนะครับทานแค่3วันต่อ1ซองก็พอนั่นหมายความว่ากล่องนี้นะฮะจะทานได้ครึ่งเดือนเลยนะครับผมราคาอยู่ที่590 บาทครับเราเคยจัดโปรโมชั่นแบบนี้นะฮะซื้อ5กล่องครับคูณไปต้องเป็น 2,950 บาทเป็นโปรแกรม2เดือนครึ่งนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าวันนี้ใครโทรทันลดเหลือ999 บาทโอ้โหปล่อยโปรนี้ไปนี่สายถล่มทลายนะครับตกกล่องหนึ่ง199 บาทใช่ไหมฮะแต่วันนี้ครับมันจะยิ่งกว่านั้นแน่นอนเพราะว่านี่คือการส่งความสุขท้ายปีครับวันนี้5กล่อง999เท่าเดิมนี่แหละฮะแต่ใครโทรทัน500สายนะขอแถมฟรีเบิ้ลให้อีก5กล่องไปเลยครับกลายเป็นทั้งหมด10กล่องครับจ่ายราคาเดิม999 บาทมี500สิทธิ์เท่านั้นนะครับรีบหยิบมือถือนะครับแล้วโทรมาครับที่เบอร์1451 หรือ Line @Amado ครับนี่คือ Amado PB Fiber นะเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำสูตรยอดฮิตของ Amado ครับทำให้คุณนั้นเข้าห้องน้ำเนี่ยง่ายขึ้นโล่งขึ้นคล่องตัวขึ้นมีความสุขยิ่งขึ้นนะครับและก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายกากใยได้วันนี้ครับทั้งหมด10กล่องนะฮะจ่ายอยู่ที่999 บาทนั่นหมายความว่าหารเฉลี่ยมาแล้วตกกล่องหนึ่งเหลืออยู่ที่99 บาทเท่านั้นครับมีแค่500สิทธิ์ครับรีบหยิบมือถือนะฮะแล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับจะทานได้แบบสบายใจนะเพราะว่าตัวนี้ครับเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากส้มแขกครับสารสกัดจากเบอร์รี่นะฮะสารสกัดจากมะขามป้อมสารสกัดจากบลูเบอร์รี่สารสกัดจาก acerola cherry และอื่นๆอีกมากมายที่รวมอยู่ในนี้นะครับที่จะเข้าไปเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายกากใยได้ทำให้คุณเข้าห้องน้ำอย่างมีความสุขคุณชงดื่มก่อนนอนเนี่ยแล้วหลังจากนั้นคุณนอนไปประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงครับตื่นมาเข้าห้องน้ำมันจะโล่งแล้วก็ฟินมากๆเลยนะครับวันนี้รีบสั่งนะครับ Amado PB Fiber ซื้อ 5 กล่องแถมฟรีอีก 5 กล่องทั้งหมดคือ 10 กล่องเป็นโปรแกรมทานได้ 5 เดือนเต็มนะฮะแต่จ่ายราคาเดิม 999 บาทครับรีบหยิบมือถือขึ้นมาแล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado นะครับและใครที่คิดว่าราคานี้ถูกแล้วนะถ้าคุณมีบัตรสมาชิก Amado Card ใบนี้นะครับจาก 999 บาทได้รับสิทธิพิเศษมอบส่วนลดเพิ่มให้อีก 50 บาทครับเท่ากับว่า 10 กล่องจ่ายอยู่ที่ 949 บาทเท่านั้นครับรีบหยิบมือถือนะฮะแล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับและนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะฮะใครที่อยากจะเข้าห้องน้ำแล้วมันโล่งมันคล่องตัวมีความสุขวันนี้รีบสั่งนะครับเป็นการส่งความสุขท้ายปีกับ Amado PB Fiber นะเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำที่มีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับซื้อ 5 กล่องวันนี้แถมฟรีไปเลยอีก 5 กล่องครับทั้งหมดคือ 10 กล่องทานได้ 5 เดือนครับจ่ายราคาเดิม 999 บาทมี 500 สิทธิ์เท่านั้นครับหยิบมือถือนะครับแล้วโทรมาครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับวันนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่โทรทันด้วยครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคม 2567